เรื่องของโรคฝีดาษลิง
ใช่ค่ะ
นะครับโดยล่าสุดนะครับผู้ช่วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับที่เดินทางไปประเทศที่มีการแพร่ระบาดของโรคฝีดาษลิงสังเกตอาการตนเอง ยี่สิบเอ็ด วันนะครับย้ำสายพันธุ์ที่ระบาดไม่รุนแรงและก็ยังไม่พบผู้เสียชีวิตครับ นี่นะฮะคุณผู้ชมครับนายแพทย์กิติพันธ์ฉลอมผู้ช่วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าจากการแพร่ระบาดของโรคฝีดาษลิงในประเทศแถบทวีปยุโรปและอเมริกาเหนือ ปัจจุบันนะครับยังไม่พบผู้ป่วยโรคฝีดาษลิงในประเทศไทย ซึ่งทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้มีการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยได้ประสานเครือข่ายทางสาธารณสุขเฝ้าระวังติดตามผู้ป่วยที่มีอาการเข้าข่ายคือมีไข้ปวดเมื่อยตามร่างกายต่อมน้ำเหลืองโตมีตุ่มนูนแดงใสคล้ายผื่นเป็นหนองเมื่อมีอาการรุนแรงขึ้น ซึ่งโรคนี้นะครับก็จะมีระยะฟักตัวของเชื้อเนี่ย ยี่สิบเอ็ด วันจึงขอให้ประชาชนที่เดินทางไปยังประเทศกลุ่มเสี่ยงนะครับก็คือประเทศแถบยุโรปแอฟริกาอเมริกาเหนือเฝ้าสังเกตอาการตนเองด้วยนะครับ หากพบมีอาการดังกล่าวนะครับให้รีบพบแพทย์ทันที โดยโรคนี้นะครับสามารถป้องกันได้โดยใช้มาตรการ Universal Prevention เช่นเดียวกับโรคโควิด สิบเก้า ครับ
ทางด้านนายแพทย์กิติพันธ์ยังกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกต่อโรคฝีดาษลิงค่ะ เนื่องจากไม่ใช่โรคอุบัติใหม่เป็นโรคไวรัสที่ติดต่อได้ยากต้องสัมผัสใกล้ชิด และสายพันธุ์ที่กำลังระบาดในขณะนี้มีอัตราการตายที่ต่ำน้อยกว่าร้อยละหนึ่งและรักษาให้หายได้ ซึ่งปัจจุบันนั้นมีผู้ติดเชื้อราว หนึ่งพัน คนทั่วโลก แต่ว่ายังไม่มีรายงานการเสียชีวิตค่ะ และที่สำคัญที่สุดในพื้นที่ของประเทศไทยรวมถึงในพื้นที่ภาคเหนือ
ครับ
จะต้องไม่มีการแพร่ระบาดเกิดขึ้น อันนี้ดีที่สุดเลย